พ่อศักดิ์นะคะของศาลเจ้านั่นเองค่ะแล้วอาจจะเป็นเล็กๆนะคะแต่ว่าด้วยหัวใจนะคะแล้วก็ความสามัคคีในปีนี้เนี่ยของเราแล้วดูแล้วยิ่งใหญ่มากนะคะอบอุ่นมากเลยบอกแล้วค่ะไม่ใช่ความบังเอิญนะคะที่เราจะมาอยู่ขบวนนี้ด้วยกันนะคะถือว่าเป็นการคัดสรรแล้วก็การเลือกสรรมาแล้วนะคะ ทุกบทบาททุกตำแหน่งค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นคนถือธงนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมขบวนหรือว่าเป็นคนหามเกี้ยวนะคะหรือว่าจะเป็นคนอัญเชิญนะคะ ทุกส่วนนะคะล้วนมีส่วนสำคัญทั้งหมดค่ะ
และที่สำคัญนะฮะนับถือหัวใจของเจ็ดทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ปีแรกแล้วก็เดินทางมา เจ็ดร้อยกิโลนะฮะจากกรุงเทพมหานครมาด้วยกัน
ต้อนรับทุกท่านด้วยกันนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรุ่งนี้นะคะวันสุดท้ายวันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นศาลเจ้าหล่อโวค่ะ ท่านใดที่มาเที่ยวภูเก็ตแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะอยู่ให้จนจบถึงวันสุดท้ายแล้วก็จะมีพิธีส่งพระด้วย พิธีส่งพระนะคะก็จะเริ่มในช่วงของหัวค่ำนะคะของวันสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วเราก็จะไปส่งพระร่วมกันนะคะที่บริเวณปลายแหลมของสะพานหินค่ะแล้วก็ถือว่าสิ้นสุดของประเพณีถือศีลกินผักอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนด้านข้างด้วยแล้วกันนะคะขบวนปิดท้ายของเรานะคะของศาลเจ้าเทียนเป็กต่องนะคะอยู่บริเวณของน้ำพุนะคะทางที่จะไปตลาดสดนะคะทางด้านซ้ายมือ อ๋อ ว่าอ้ออ้อ เพิ่งจะถึงบางอ้ออ๋ออยู่ตรงนี้เองใช่แล้วอย่าลืมนะคะเข้าไปไหว้ขอพรนะคะองค์กวนอิมพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ซ้ายมือนะคะด้านซ้ายมือของวัดพุนะคะไปทางตลาดสดค่ะแล้วก็เลี้ยวทางด้านซ้ายมือประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะเราก็จะเจอศาลเจ้าเทียนเป็กสองค่ะซึ่งด้านในก็มีประดิษฐานนะคะขององค์กวนอิมนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ผ่าน อีกหนึ่งศาลเจ้านะคะของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ต้องถามคนรัฐน่าจะรู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ขบวนปิดท้ายนะคะ วันนี้เราได้มาร่วมงิ้วเก้งนะคะ กับศาลเจ้าเจ๊กหนึ่งเก้าหกเก้งเป็นศาลเจ้าเทียนเต็กตองนะคะกับ องค์กวนอิมนะคะ กวนอิมพ่อศักดิ์ค่ะนะคะ อายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะคะ เราประดิษฐานมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีค่ะ ก็ถือว่าเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อีกศาลเจ้าหนึ่งค่ะ อีกนิดเดียวค่ะแม่แม่นะแม่แม่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะเราจะถึงปลายทางแล้ว ปีนี้ปีแรกค่ะนะคะ ที่ทุกท่านได้มารวมหัวใจกันนะคะ ฝากด้วยนะคะท่านใดที่ยังไม่เคยไปสักการะองค์กวนอิมนะคะพระโพธิสัตว์กวนอิมที่ศาลเจ้าศาลเจ้าเทียนเต็กอ่องนะเทียนเต็กอ่องนะคะ อยู่บริเวณด้านน้ำพุค่ะทางไปตลาดสดนะคะซ้ายมือ ยี่สิบ เมตรนะคะ ออกไป ยี่สิบ เมตรเจอเลย ที่นี่ค่ะก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สั่งก่อนแล้วกลับมากินต่อได้ไหมคะ <laughs> สั่งไว้ก่อนแล้วกลับมากิน เอ่อรับเฉพาะคนสดนะร้านนี้นะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ขบวนสุดท้ายนะคะขบวนสุดท้ายของเทียนเต็กของค่ะ
ขบวนศาลเจ้าของ
ค่ะ
อาเต็กของนะฮะ อาเต็กของ สัญญา
วันนี้เราถึงได้มาบอกบุญด้วยนะคะ เพราะว่าหลายท่านยังไม่รู้จักหลายท่านยังผ่านบ่อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเทียนเต็กสองนี่อยู่ตรงไหน พอได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ที่ถึงบางอ้ออ๋อ ผ่านอยู่บ่อยๆนี่เอง
ก็ศาลเจ้าเทียนเจ๊กของเรานะฮะก็อยู่ตรง
ค่ะ
ใกล้ๆวงเวียนน้ำพุนะฮะที่ทางที่จะเข้าตลาดแถวพาวนะครับ
น้ำพุ ค่ะ
พอถึงตรงวงเวียนก็เลี้ยวซ้ายนะฮะไปประมาณยี่สิบเมตรครับ และเราจะทำบุญแจก ทุกวันด้วยนะครับเพียงถามวันไปทานกันได้ครับ ที่ก็ออก
เขียนไปเลย เห็นไหม
ตรงนี้นี่เป็นขบวนปิดท้ายนะฮะเป็นขบวนของอาเซียนเส้นต่ำนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆบริเวณตลาดดาวทาวของเรานี่เองนะครับวันนี้เราอัญเชิญ
ค่ะ
พระบริษัทกวนอิมพ่อศักดิ์นะฮะที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับออกมาโปรดลูกหลานนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปางหนึ่งนะคะที่เรามีความศรัทธานะคะจากในส่วนของภาคประชาชนค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ ขอความกรุณาประทัดขอโยนต่ำๆนะครับเพราะว่าคนหามอิวเก้งของเรานะครับเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับ
สตรีสตรี
สตรีที่สตรองมาก
แต่อาม่าชอบไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
อาม่าชอบ
อามาชอ
อาม่าชอบอาม่าชอบอ่าดูเสียงประทัดลั่นดัง
ตรงนี้นี่ก็เป็น ขบวนแห่ของ